สวัสดีค่ะ พบกับเกดอีกแล้วนะคะ ที่ช่องตามใจเรา Channel นะคะ วันนี้นะคะเกดจะมาแกล้งพี่เนทอีกแล้ว ใครที่คิดถึงการแกล้งของเกดนะคะ คือแบบมีคนทักมาเยอะมาก แล้วก็เม้นมาเยอะมาก บอกว่าอยากให้เกดแกล้งพี่เนทอีก โอเค จัดไปค่ะทุกคน ก็คือวันนี้เกดก็นั่งคิดนอนคิดคอนเทนต์มาทั้งวันเกดก็นึกไม่ออกเลยว่าจะแกล้งอะไรดีให้พี่เนทหัวร้อน แต่ว่านั่งอยู่ดีๆ มันก็แวบขึ้นมาแวบนึง ก็คือว่าการที่ให้พี่เนทหัวร้อนอ่ะ มันก็ต้องแบบ เรื่องชู้สาวเรื่องแอบคุยกับกิ๊ก พวกนอกใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้พี่เนทอะหัวร้อนง่ายมาก เกดก็จะมาแกล้ง แอบคุยกับกิ๊กในห้องน้ำไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู react ของพี่เนทกันนะคะว่าเขาจะโมโหขนาดไหน
เฮ้ยโอ้โห
อะไร
เขาก็นึกว่าเองจะช่วยทำงานนึกว่ามันวัดไฟผ้านอนเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
เอาก็เสื้อผ้าพี่มันเยอะ
มันก็ทยอยทำไปดิ
อืม
โอ้แล้วเข้ามาตั้งนาน เข้ามาไม่บอกด้วยนะ
เราจะทำไมเล่า
เอ้า ก็ปกติจะเรียก
พี่นี่ก็เข้ามาก็บ่นเลยนะ
ก็แทนที่จะช่วยกัน
โอ้ยบ่นเยอะแก่เร็วนะบ่นเยอะแก่เร็วนะ
เห็นไหมเนี่ย รับปากกาก่อน
บ่นเยอะแก่เร็วนะ
อุ้ย มาช่วยกันนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาวัดเอง เองเขียน
โอเค
เล่นอยู่นั่นแหละ
ก็แป๊บหนึ่งที่เรา
เล่นอะไรนักหนาวะ
คุยกับเพื่อนอยู่ ก็คุยกับเพื่อนอยู่ พี่ก็ทำงานไปดิ เดี๋ยวหนูช่วย
มีอะไรนักหนาล่ะ
แล้วอันนี้พี่จะไลฟ์ขายตอนไหนอะ
เมลอ่ะอาจจะแค่ลงขายเฉย
แล้วพี่จะขายเท่าไหร่
เนี่ยเท่านี้เนี่ยเท่ากองเนี่ย
ก่อนไปนะมึงอะ เอาดีๆ แล้วเสื้อผ้าที่พี่นะมา
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงคุยกับเพื่อนก่อน
คุยอะไรนักหนาวะ ลืมไปเลยว่าวัดเท่าไหร่
ไหน
ช่วยทำงานเถอะ
เออเดี๋ยวช่วยมันขี้เกียจอยู่ เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึง
คุยอะไรนักหนาวะ
ก็คุยแค่แป๊บเดียว
มาเร็วเพิ่มมาช่วยกันเร็วๆ ใครโทรมา
เพื่อน
โอ้
ฮัลโหล
มึงคุยทั้งวันเหม็นกลับมาจับแต่โทรศัพท์งานการไม่ทำบอกให้มาช่วยทำเสื้อทำเสื้อ
ฮัลโหล แป๊บนึงนะขอคุยกับเพื่อนก่อน
ฮะ มึงเข้าไปคุยทำไมในห้องน้ำไอ้เกด
กินข้าวหรือยัง
เฮ้ย
อะไร
มึงไม่มาคุยข้างนอกอ่ะ
คุยกับเพื่อนอยู่แป๊บนึง
ไม่ได้ถามว่าคุยกับใครไม่มาคุยข้างนอกอ่ะ
แป๊บนึง
ฮะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวคุยเสร็จเดี๋ยวออกไป
เอ้ามึงไม่มาคุยข้างนอกล่ะ
โอเค
คุยกับใครวะ ไอ้เกด มึงคุยกับใคร
คุยกับเพื่อนอะไรของพี่เนี่ย
แล้วไม่มาคุยข้างนอกล่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องมาโวยวายด้วยเนี่ย
โอ๊ยกูเห็นกลับมาจับแต่โทรศัพท์บอกให้มาวัดไซส์เสื้อจะได้ขายก็ไม่มา
พี่โวยวายแบบนั้นเพื่อนหนูตกใจแย่หมดแล้ว
ใครว่าเพื่อนมึงอะ
ก็เพื่อนสมัยตั้งแต่มัธยมนู่นเล่า
แล้วทำไมต้องไปคุยข้างในอะ
ก็มันมีเรื่องเมาส์มอยกันตามภาษาผู้หญิง
เกี่ยวอะไรวะ
มันโทรมาปรึกษา ว่าแฟนมัน
อ้าวแล้วมัน
นอกใจ
เกี่ยวอะไรต้องไปคุยในห้องน้ำล่ะ
ก็มันเป็นเรื่องของผู้หญิงแล้วผู้ชายไม่ควรฟังเข้าใจปะมันไม่ใช่เรื่องของผู้ชายเรื่องผู้หญิงเขาคุยกันเข้าใจไหม มันแค่ปรึกษาทางใจเฉยๆว่าแฟนมาแอบไปมีคนอื่นแล้วมันก็เลย ไม่มีเพื่อนคุยมันก็เลยโทรหาเขา
แค่เนี้ย ก็ไม่เห็นเป็นไรอะ แล้วพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะแต่คุยกันตั้งแต่เย็นนะ เฮ้ย
หืม
คุยกันตั้งแต่เย็นน่ะ
ใช่เนี่ยเพื่อนมันก็ส่งมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
อือหือ
มาจบถึงไหนละ
โอ้โทรมาอีกแล้ว
เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะ
เมื่อคุยในห้องน้ำอีกแล้ว
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่ อยู่กับใคร คิดถึงจริงๆเอ้า ไม่เชื่อเหรอคิดถึงเนี่ย อ๋อพี่จับอะไร เฮ้ย พี่ปิดไฟทำไม
ไม่ได้ปิดอ่ะ
ปิดไฟทำไม
ไม่ได้ปิด
เปิดเดี๋ยวนี้เลยพี่ปิดทำไมหนูคุยกับเพื่อนอยู่
ไม่ได้ปิดมันดับเองหรือเปล่าไม่มาคุยนี่วะมึงคุยกับใครวะคิดถึงอ่ะไหนกูดูดิมึงคุยกับใครวะ
ทำไม ไม่ต้อง
ไหนกูดูดิเฮ้ย กระซิบกระซากอะไรวะไอ้เกด
ไม่มีอะไรเนี่ยเพื่อนวางไปแล้ว
โอ้ เอามาดูดิคนไหนวะ
มันไม่มีอะไร
คนไหน
มันไม่มี คนไหนอะไรก็บอกว่าเพื่อนไง
เออเพื่อนมึงอะคนไหนล่ะ
ก็เพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมตั้งแต่ที่เขาเรียนม.1 นู่นน่ะสมัยตั้งแต
ชื่ออะไร
่ ชื่อ
ไหนกูดูเฟซดิไหนกูดูเฟซดิ
ชื่อจอม
ผู้หญิงเหี้ยอะไรชื่อจอม
ใช่ชื่อจอม
ไหนดูไหนกูดูดิไหน
ชื่อจอมจริงๆไม่ต้องรู้
ดูเฟซดิ ทำไมอ่ะ
เอามาทำอันนี้ต่อ
ดูดิดูดิ
เนี่ยอุ้ย
นั่นอ่ะ
แป๊บนึง
จอมอะไรให้มึงมีชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ
เออแป๊บนึง
แล้วทำไมมึงต้องคุยข้างในวะ
เออแป๊บนึงขอคุยกันหน่อย
แล้วทำไม
ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อ่ะ
กินข้าว
กินกับอะไร
เกดเปิดดิ
อะไร
ไอ้เกดเปิดดิ
พี่เปิดไฟหน่อย
มึงเปิดดิ
เปิดไฟให้หน่อย
มึงออกมาก่อนดิ
ทำไม
เพื่อนมึงผู้หญิงผู้ชายทำไมเป็นเสียงผู้ชายวะ
เสียงผู้ชายอะไรอยู่คนเดียว
เปิดก่อน
เอาพี่จะทำอะไรเนี่ย
ถีบหน้านั้นน่ะ
เอ้า กินแล้วเพิ่งกินไปเมื่อกี้นี่เอง คิดถึงปะ
ไอ้เกด
คิดถึงไหม
เพื่อนใคร
เอา พี่เดี๋ยวประตูพัง
กูรับ1 ถึง 3ทำไมเปิดกูถีบ
เอาแล้วพี่ฟังไปไหนอะ
ไอ้เกด เฮ้ยมึงใครวะ
แค่นี้ก่อน
กูเปิดนะกูถีบนะวะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะงั้นอะเดี๋ยวโทรกลับ
กูเปิดนะกูถีบนะ
ครับรักนะ
มึงคุยกับใคร
พี่ในประตูพัง
มึงคุยกับใคร
อะไร
มึงคุยกับใครเสียงผู้ชายอะ
พี่ประตูมันจะพัง
ไหนกูดูดิ
เสียงผู้ชายอะไร
เอาโทรศัพท์มาดูดิ
ไม่ประตูมันจะพังพี่ทำอะไรเนี่ย
ก็กูจะดูโทรศัพท์นี่ไง
ไม่ต้องรู้ไหม
เอามาดูดิ
อะไรไม่
เอามึงคุยกับใคร
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้ากูก็ต้องรู้ป่ะ
ไม่มัน
ไหนเพื่อนมึงอะผู้ชายอะไหนมึงเปิดดิ
เพื่อนหนูเป็นกระเทยแล้วมันอกหัก
โอ้โห กระเทยโพ่งดิเสียงยังแมนเลย
เสียงมันก็เลยเหมือนผู้ชาย
มึง
มันเป็นกระเทยจริงๆไม่
เปิดดิมึงเปิดดิ มึงเปิดดิแล้วมึงเป็นอะไรของกูอะ
หนูไม่ได้ห่วงพี่หนูไม่ได้ห่วง มัน เพื่อนพี่เข้าใจป่าวว่าเพื่อนหนูอ่ะเป็นกระเทย เสียงมันเลยเหมือนผู้ชาย
กูดูดิไหนขอดูหน่อยดิมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
มันไม่ใช่อะไร
กูว่ามันไม่ใช่เพื่อนมึงแล้วเนี่ย
พี่จะดูปะล่ะ
ดูดิกูจะดูนี่กูพูดว่ากูจะดูเนี่ย
จะดูจริงหรือเปล่า
เออมึงโทรกลับไปดิไหน
ได้เดี๋ยวโทรกลับไป รู้ใช่ป่ะใครอ่ะ
มึงเปิดกล้อง
ไง
ฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อเมื่อกี้เราได้คุยกันหรือเปล่า
โทรมาตอนไหน
เอ้าเพื่อนอย่ามาแกล้งนะ
โทรมาตอนไหนหรอ
โอ้
ไม่ใช่คนนี้
โทรมาตอนไหนไม่เห็นมีเลย
มันไม่ใช่คนนี้อะไรก็เสียงผู้หญิงที่คุยกันน่ะ
เหี้ยไอเสียงผู้ชายเกี้ย
ผู้ชายที่ไหนอะ
โทรมาตอนไหนไม่เห็นมีเลย
ออมอย่ามาแกล้งนะเพื่อนรัก <laughs> เอาดีๆเมื่อกี้เราคุยกันใช่ไหม
ก็เห็นเกดโทรมาอยู่แต่ว่าไม่ได้รับนะ
ออมจริงๆออมจริง
ไม่ใช่แล้ว อ๋อเหี้ยไอเสียงผู้ชายเกี้ย
ๆเสียงผู้ชายที่ไหนมันไม่มี
มีก็กูได้ยินเนี่ย
อ้าวพี่ได้ยินมาจากไหน
เนี่ยมึงเข้าไปคุยในห้องน้ำเนี่ย
ออม แต่เมื่อกี้เราคุยกันนะ
ใช่เหรอจำไม่ได้แล้ว
ออมอย่า มาแกล้งเขานะเปิดกล้องไหมล่ะ อ้าว
มึงคุยกับใคร ไม่ใช่คนนี้แน่
ใช
ไม่ใช่อะมึงคุยกับใครมึงบอกกูมา
่ พี่นิดแล้วพี่มากดวางสายเพื่อนหนูแบบนี้ทำไม เนี่ยมันก็ไม่มีใครเลยพี่ดูนี่
ว่ามึงต้องลบว่ะ
หนูจะไปลบตอนไหน อ่ะเดี๋ยว
มันเสียงผู้ชายกูไม่ได้เป็นยาวก่อนนะ มึงจะยอมรับไหมถ้าไม่ยอมรับเดี๋ยวกูออกจากบ้าน มึงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เฉลยแหละ
เฉลยอะไร
มา
โหล
ไม่พูดให้
ฮัลโหลเพื่อนรัก
ว่าไงคะ
เมื่อกี้ เราให้แบงค์คุยใช่ไหม
แบงค์ไหน
เพื่อนรักอย่างหวานยันเราให้แบงค์คุยใช่ไหม เอา
ใช
มึง
่
น่ะออมบอกว่าใช่
แบงค์ไหนมึงแบงค์ไหนมึง
แบงค์แฟนออมมานี่ <laughs> มาคุยดิ
ไหนไหนไหน
เอาพี่ก็เข้ากล้องมาที่นี่เอาอ่ะออมพูดดิว่าเป็นใครเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เล่นกล้อง
ออมพูดดิว่าเป็นใคร
ไหนดูดิ
เป็นแฟนหนูเอง
<laughs> ไหน
ไม่ใช่หนูทำเสียงเนี้ยไปถึงครับ
โอ้ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ มึงรู้กันเนี่ยมึงรู้กัน
ใช่ ไม่ได้รู้กัน อ่ะโดนแกงแล้วนึง
ไหนคนไหน
จริงๆออมไหนลองให้แบงค์พูดดิ
ไม่อยู่ไปซื้อของ
เอา โอเคออมเมื่อกี้แกล้งเนาะ
ใช่พี่เนโดนแกล้ง
จะไปไหนเอาแกล้งนิดๆหน่อยๆเอง